โอ้พี่น้องเอ้ย เดินมาฝนตกก็เลยต้อง หลบแวบๆเข้าในคำก่อนครับฝนตก เพราะว่าคำพม่าเขาจะไม่มีฝนนะครับเนาะ คำพม่าเขาไม่มีฝนแล้วก็ ต้องหลบก่อนครับตอนเช้านี่ ฝนก็จะมาตอนประมาณนี้นะครับประมาณตีสี่ตีห้า ถึงเจ็ดโมงครับ พอสายหน่อยก็ ไม่มีฝนแล้วครับ เนี่ยครับประมาณนี้แหละ นี่คือคำพม่า ภาษาอิสราเอลก็เขาเอิ้นคำพม่าเนาะ แต่ภาษา บ้านเราก็จะเรียกเฮาหรืออะไรเนี่ยนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับคนไทยเหมือนไปไร่ไปนาครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงรื้อครับ ก็เป็นช่วงที่รื้อไอ้ แตงกวาออก รื้อแตงกวาออกเขาก็จะปลูกแตงกวาปลูกอะไรครับประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับพี่น้องฝนตก ฝนตกก็พากันเอาขยางครับแต่เดินไม่ไกลครับ วันนี้เดินไม่ไกลเพราะว่า อ่า เพราะว่าเดินไม่ไกลเดินประมาณสัก ห้าสิบเมตรเลยครับเพราะว่าเดินลัด คำพม่าเข้ามาครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาเป็นฤดู ฤดูเขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็รื้อครับ รื้อจากแตงกวาเขาก็จะปลูกแตงกวาอีกครับเดี๋ยวนี้เขาเลิก เลิกปลูกพริก แดงพริกเหลืองหมดแล้วครับ หันมาปลูกแตงกวาเยอะครับกับมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนี้ ปลูกน้อยลงครับ สงสัยแตงกวาเขามันจะดูแลง่ายหรือว่า อะไรเนี่ยครับราคาดีก็ นายจ้างก็หันไปปลูกตัวนี้ครับ นี่แหละครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถึงจะเหนื่อยลำบาก แต่ก็ตอนได้รับเงินแล้วก็อู้ ใจชื้นมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ